Unbox นะคะว่าวันนี้ไปช็อปอะไรมาหลายคนอาจเห็นแล้ว แต่เราจะมา unbox ให้ดูนะคะ อันนี้ เอส เอ แอบแถมให้นะคะสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชาย นี่เป็นของขวัญน่ารักน่ารักจาก บี เอ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวใบเสร็จนะคะ นี่นะคะใบเสร็จ ก็เสียหายไปทั้งหมด เฮ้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 อ่า เก้าหมื่นสามนะคะใบนี้ เจ็บอยู่ในใจนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อนาคตอาจจะขึ้นแสนแน่นอน อ่ะ ต่อไปนะคะ ที่เราอยากจะอวดมากเลยเพราะว่าน้องเป็นคอลเลกชันตรุษจีน ตุ้งแช่ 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 ต้องเข้าแหละ อ่ะ ไม่ใช่ อ่ะ และก็นี่จ้า เป็นนิตยสารของหลุยส์วิตตองนะคะ ครบรอบสองร้อยปี
สองร้อยปี
สองร้อยปีแล้วนะ โอ้โห แบบจึ้งมาก จึ้งมาก นี่ถุงนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะได้แบบเป็นถุงสองร้อยปีอะไรเงี้ย ไม่มี อันนี้เป็นถุง เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกัน อันนี้คือแกะพร้อมกันจริง ไม่เคยแกะมาก่อน อ๋อ นี่คือเป็นถุงเฉยๆ มันเป็นแบบเลื่อน แบบนี้
ใช่ใช่แต่ว่าต้องแกะโบออกก่อนป่ะ
ไม่ต้องแกะ
เอาไม่ต้องแกะเหรอโอ
นี่เลยจ้า
้
นี่เลยจ้า ลุยวิสเตอร์ นี่ น้องมาพร้อมกับถุงผ้าแบบนี้นะคะ
อืม
รู้สึกว่าถุงผ้าหลังๆไม่ค่อยดีเลยอะ <laughs> แอบรู้สึกนิดนึง
มาดูของ
มาดูด้านในนะคะ
ที่เป็นไฮไลท์กันดีกว่า
นี่ น้องจะเป็นกระเป๋าคู่นะคะ สามารถแยกการใช้งานออกมาได้ แล้วตัวเนี้ย เอ่อ เอส เอ บอกว่ามันจะไม่ซีด ไม่ ไม่หมอง ไม่จางนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยได้เปลี่ยนวัสดุจากรุ่นเก่าที่เป็นพวกสปีดี้และ
อันนี้เป็นหนังวัวนะ
แล้วตรงนี้จะเป็นหนังวัว เห็นไหม หนังวัว แล้วก็คือใช้ไปนานๆนะคะ มันจะนิ่มขึ้น แล้วคือตรงเนี้ยสามารถแยกออกจากกันได้ เดี๋ยวมาดูข้างในว่ามีอะไรให้มาบ้างนะ นี่จ้า เกือบแสน นี่นะคะจะเป็นสายที่สามารถเอามาเป็น cross body ได้ ซึ่งการ cross body ของเขาก็คือง่ายมาก อ่ะ อันนี้คือสะพายข้างได้แล้วใช่ป่ะ หนึ่ง ไม่พอจ้า เราจะมีแป๊กตรงนี้ เราก็ทำการเลื่อนจ้ะ เลื่อนจ้ะแม่ เลื่อนไปให้สุด เลื่อน และมันจะมีจุดบรรจบตรงกลางนะคะ จุดบรรจบตรงกลางตรงนี้ นี่ เลื่อนไปปุ๊บ แล้วก็กด
แป๊ะ
แป๊กนี้นะคะ แล้วก็ทำการ cross body ซึ่งสามารถหิ้วได้แบบนี้นะจ๊ะ ชึบชึบ
อืม
เป็นสายแบบนี้ใช่ไหม ไม่พอ เขาแถมมาให้อีกหนึ่งสายนะจ๊ะ เป็นสายโซ่ทองคล้องใจ คือดีมาก ดีไม่ไหว ดี ดีเหลือเกินอ่ะ คือสายเนี้ย คือ love มาก คือเห็นสายอ่ะ แล้วคือชอบมาก
ดูแพงดีเนาะ
เออ มันเป็นสายแบบโลหะที่ผสมกับหนังอ่ะ แล้วก็คือสารแบบเนี้ย เออ ซึ่งแบบดูฮารุฮารามากนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นอย่างเงี้ยสะพายกับอันเล็กก็ได้ เหมือนเราได้กระเป๋าสองใบอ่ะ เหมือนเราซื้อกระเป๋าสองใบใน ในราคาใบเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันก็อาจจะบวกไปแล้วแหละ <laughs> เออ อันตรงเนี้ยเราก็จะเลือกใส่ได้นะ ว่าเราจะเอามาใส่กับตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ แต่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูก่อนว่า สะพายออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เมย์จะใส่เป็นด้านหน้าให้มันห้อยเป็นแบบ ดูแบบเป็นตุ้งติ้ง ด้านหน้าแบบนี้ อ่ะ เราก็จะสามารถ cross body แบบนี้ได้ เห็นไหม cross body คือเมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ มันจะดูเหมือนเปิดนิดนึง แต่เมย์คิดว่ามันกำลังดีนะ พอดี สำหรับเมย์นี่นะคะ เห็นไหม
อืม
นี่สำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก ประมาณนี้นะคะ จะอยู่ไซส์ประมาณนี้ เหมาะจริงๆแล้วเมย์ว่ามันเหมาะสำหรับคนตัวเล็กนะ มันก็จะอยู่แบบระดับเนี้ยพอดีอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะแยกการสะพายได้อีกหนึ่งแบบ นั่นก็คือ นี่ใช่ไหม เราก็ปลดล็อกเมื่อกี้ เราก็เลื่อนเขามา เก็บที่เดิมจ้ะ แบล็ค เลื่อนเขามา เก็บที่เดิม แล้วก็แบล็คอย่างนี้นะคะ เราก็จะสามารถ cross body เอ้ยสะพายข้างแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม
อืม
สะพายข้างแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะถอดสายนี้ออกไปเลย แล้วสะพายแต่สายนี้
ก็ได้
ก็ได้ ก็ได้ เดี๋ยวจะถอดสายให้ดู นี่นะจ๊ะ มา unbox พร้อมกันเลย คือตอนอยู่ที่ร้านคือตัดสินใจเร็วมาก ไม่มีการถ่ายรูปใดๆทั้งสิ้น คือสะพายปุ๊บ หมุนหมุนหมุน
จ่าย
ปุ๊บ จ่ายเลยค่ะ <laughs> เอาค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสองใบ หรือใครที่บอกว่าแบบสะพายแบบ แยกใบก็ได้ นะมันเป็นกระเป๋าแม่ลูกอะ่ะ คือแยกใบเป็นสามเป็นสองใบก็ได้อะ แล้วเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยเราก็เอาอีกใบหนึ่งอะมาใส่เป็นอันนี้ก็ได้ เห็นไหม บอกแล้วว่าใบเนี้ยมันคุ้มค่าแก่การซื้อมาก ส่วนถ้าใครแบบลังเลที่จะซื้ออยู่อะตัวเนี้ยโคตรตอบโจทย์เลยเห็นไหม
แต่ตอนนี้ไม่มีในช็อปแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้ไม่มีในช็อปแล้วนะคะ เพราะว่าเราเอามาแล้วที่ไอคอนสยามนะคะ
ใบสุดท้าย
แต่ที่เอ็มโพเรียมน่าจะยังมีอยู่ พารากอนไม่รู้หมดแล้วหรือยังนะคะ <laughs> ยังไงก็ไปตามหากันดูนะคะ มันน่ารักมาก แล้วจะดูว่ามันสามารถใส่โทรศัพท์ได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน สักครู่นะคะ ขออนุญาตหยิบโทรศัพท์ จำลองการใส่ของจริงแล้วกัน อ่ะ อันนี้จะจะเรียกว่าแทน iPhone ได้ไหมอะ Pro Max
Galaxy โฟสามลองกลางก็ได้อะ
เออ โอ้ โฟร์ สามคือใส่ไม่ได้ <laughs> ถ้าถ้าถ้าพับอย่างเงี้ยใส่ได้
ใช่ อ๋อถ้ากลางใส่ไม่ได้ฮะ
นี่ อันนี้นะคะจะเป็นผลิตที่สเปนนะคะ อันนี้ made in Spain นะ ด้านในจะเป็นหนังกลับนะคะ อันนี้ made in Spain ซึ่งใบเนี้ยเขาบอกโอ้ใส่ได้ อันนี้ใส่ได้จ้า
เหลือๆแหละดูก็รู้
นี่เหลือๆเลยนะ เออ ใบนี้ก็คือใส่แหละ Galaxy Fold ละหนึ่ง ใส่ลิปสติกได้ ใส่กุญแจรถได้ คือไปอย่างนี้ก็ได้ เก๋ๆละหนึ่งกบอ่ะ
อืม
ส่วนใบเนี้ย สามารถใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะของออกมา จะเอา iPhone Pro Max ใส่ก็ไม่ได้ไง
ทายโย
คือได้อยู่ <laughs> นี่นะคะ เราจะใส่โทรศัพท์ ใส่กระเป๋าตังค์
อ่ะกระดาษทิชชู่
บ้า เดี๋ยวจะเอากุญแจรถ ใส่เข้าไป กุญแจรถพร้อมกุญแจ everything jingle bell ใส่เข้าไป
ไม่เหลือเหลือ
มีการจัดเรียงนิดนึงนะคะ เพราะว่ากันรอยขูดขีดนิดนึง ของน้อง โทรศัพท์ไม่ห่วงนะคะ ห่วงกระเป๋า
โทรศัพท์ก็แพงนะ
<laughs> นี่ ก็จะจบเป็นแบบนี้ค่ะ เออ มันเก๋มากนะแก และอย่างที่บอกเนาะว่ามันสะพายข้างก็ได้ แล้วก็ cross body ได้ อ่ะ ถ้าเราจะเลือกใช้ใบเดียว เราจะสามารถเลือกเป็นแบบใบเดียว ใบเล็กก็ได้ หรือใบใหญ่ก็ได้นะ แต่เราเลือกเป็นใบใหญ่ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
เก๋ไก๋
ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นสายยาวมาใส่กับใบเล็ก ก็ได้อีก หรือว่าจะใส่ทั้งหมดรวมกันเลย ก็ได้อีก เออ มันก็เลยแบบ
สุดยอดไปเลย
จบอะเออ นี่นะคะ ก็จะเป็นถุง เป็นรุ่นนะคะ อันนี้ประเทศผู้ผลิตอยู่ที่สเปนนะคะ นี่รายละเอียดทั้งหมดนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบฝังชิปแล้วนะ เขาจะแบบไม่ได้มีแบบ ดี ซี ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน ก็ไม่ได้สอบถามอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าตอนนั้นแบบ
รีบจ่าย
มึน มึนงงมากว่าทำไมแบบจ่ายง่ายจ่ายเร็วอะไรอย่างนี้ขนาดนั้น ขอแหกนิดนึง ฝังชิป อ๋อนี่นะคะ เขาก็จะมีป้าย ตึ๊ดๆๆประมาณนี้ ไว้นะคะ อะไรไม่รู้แหละ ไม่รู้ชิปเป็นยังไงนะคะ ยังไม่ได้ศึกษาเหมือนกันก็ซื้อก่อน <laughs> เราไม่มีการศึกษาใดๆทั้งนั้น ใช้ความถูกใจแล้วก็พิจารณาจิตวิทยาล้วน
น่าจะเป็น ไอ เอฟ ไอ ดี ถ้าให้เรา
ๆนี่ โอเค ก็เดี๋ยว เราก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครสงสัยยังไงก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ บ๊ายบาย